大家好欢迎来到 Anne's Channel สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแอนจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างคำว่า 表达และคำว่า表示ค่ะตอนช่วงแรกๆนะคะที่แอนเริ่มเรียนภาษาจีนใหม่ๆเนี่ยแอนก็จะมีความสับสนระหว่างการใช้สองคำนี้นะคะเพราะว่าคำว่า表达และ表示เนี่ยก็จะมีความหมายคล้ายๆกันก็คือการ โชว์หรือว่าแสดงออกนั่นเองค่ะแต่ยังไงแล้วเนี่ยสองคำเนี่ยก็จะยังมีความแตกต่างกันนะคะวันนี้เนี่ยเรามาดูกันเลยค่ะว่าสองคำนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงค่ะข้อสังเกตง่ายๆข้อแรกนะคะคำว่า表达เนี่ยเราเนี่ยจะใช้เป็นคำกริยาเท่านั้นค่ะก็คือหน้าที่เป็น verb นั่นเองค่ะแต่คำว่า表示เราเนี่ยสามารถใช้ได้เป็นทั้งคำกริยาแล้วก็คำนามค่ะเพื่อนๆนอกจากนี้นะคะคำว่า表达เนี่ยก็จะมีความหมายถึงการแสดงออกเหมือนกับว่าความรู้สึกส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กับสิ่งที่เป็นนามธรรมเหมือนกับนามที่นับไม่ได้อย่างเช่นแสดงความรู้สึกเสียใจแสดงความรู้สึกขอบคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ใช่ไหมคะก็คำนี้เนี่ย表达เนี่ยก็จะใช้อธิบายความหมายเหมือนการแสดงออกความคิดอารมณ์ของเราจากข้างในนั่นเองค่ะสรุปง่ายๆนะคะคำว่า表达ก็จะแปลว่าการแสดงออกหรือว่าโชว์ความรู้สึกที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนามธรรมนั่นเองค่ะแต่คำว่า表示ก็จะมีความหมายว่าการแสดงออกหรือการโชว์อารมณ์ใช่ไหมคะนอกจากว่าอารมณ์แล้วเนี่ยคำว่า表示เนี่ยยังสามารถใช้เหมือนโชว์ภาษากายได้ค่ะอย่างเช่นเหมือนกับว่าเฮ้ยแบบว่าการแสดงออกโดยแบบหน้าเขียวตาเขียวหรือว่าแสดงออกโดยแบบหน้าสีหน้าโมโหซึ่งในแบบนี้เราจะไม่ใช้คำว่า表达นั่นเองค่ะพูดง่ายๆนะคะถ้าเป็นการอธิบายความรู้สึกที่แสดงออกเหมือนแบบเราเห็นทางกายเนี่ยเราเนี่ยจะไม่ใช้คำว่า表达แต่เราจะใช้คำว่า表示นั่นเองค่ะทีนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เปรียบเทียบวิธีการใช้สองคำนี้กันเลยค่ะตัวอย่างแรกนะคะ红灯表示停绿灯表示行红灯表示停绿灯表示行ประโยคที่ว่า红灯表示停ก็จะแปลว่าสีแดงเนี่ยแสดงว่าให้หยุดส่วนประโยคที่ว่า绿灯表示行ก็จะแปลว่าสีเขียวเนี่ยแสดงว่าให้ไปได้นั่นเองค่ะในประโยคนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเราเนี่ยจะไม่ใช้คำว่า表达นั่นเองค่ะเพราะว่า表示เนี่ยสามารถใช้การแสดงออกในสิ่งที่เรานะเห็นได้เป็นนามธรรมก็คือสีเขียวสีแดงก็คือเป็นการแสดงว่าให้ไปหรือว่าให้หยุดนั่นเองค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ他们说都表示很开心。
他们说都表示很开心ในประโยคนี้นะคะจะมีความหมายว่าสิ่งที่พวกเขาพูดเนี่ยแสดงออกถึงความสุขนั่นเองค่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าเอ้ยแต่ว่าเปี่ยวตาก็ใช้กับนามนับได้ใช่ไหมคะแต่ในประโยคนี้นะคะแอนจะใช้คำว่าเปี่ยวชื่อเพราะว่าเหมือนว่าเวลาที่เราพูดออกมาใช่ไหมเราจะเห็นเป็นลักษณะภาษากายว่าเขาเนี่ย happy หรือว่า开心นั่นเองค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ我的忧伤无法用语言表达我的忧伤无法用语言表达ในประโยคนี้นะคะก็จะมีความหมายว่าความโศกเศร้าของฉันเนี่ยไม่สามารถแสดงออกมาเป็นคำพูดได้นั่นเองค่ะเราจะสังเกตเห็นได้นะคะว่าในประโยคนี้เนี่ยแอนจะใช้คำว่าเปี่ยวตาเพราะว่าโยซังก็คือความโศกเศร้าเนี่ยเป็นนามธรรมนั่นเองค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ我想请你吃一顿饭以表达对你的谢意。我想请你吃一顿饭以表达对你的谢意ในประโยคนี้นะคะก็จะมีความหมายว่าฉันเนี่ยอยากจะพาเธอหรือว่าพาคุณออกไปทานข้าวเพื่อที่จะแสดงความขอบคุณนั่นเองค่ะเราจะสังเกตเห็นได้นะคะแอนใช้คำว่าเปี่ยวตาเปี่ยวตาเพราะว่าการขอบคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่จับต้องไม่ได้นั่นเองค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ多多慢慢的点头表示同意多多慢慢的点头表示同意ในประโยคนี้นะคะจะแปลว่าการที่เราเนี่ยพยักหน้าช้าๆหลายๆ ครั้งเนี่ยจะแสดงออกว่าเราเนี่ยเห็นด้วยนั่นเองค่ะในประโยคนี้นะคะแอนจะใช้คำว่าเปี่ยวชื่อเพราะว่าการพยักหน้าแสดงออกถึงความเห็นด้วยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยสามารถมองเห็นได้จากภาษากายหรือว่าการกระทำนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้คำว่าเปี่ยวชื่อนั่นเองค่ะตัวอย่างต่อไปนะคะ我向他求爱可是他一点表示也没有我向他求爱可是他一点表示也没有ในประโยคนี้นะคะก็จะมีความหมายว่าฉันเนี่ยขอความรักจากเธอแต่การแสดงออกของเธอเนี่ยไม่ได้โชว์เลยว่ารักฉันเลยสักนิดนั่นเองค่ะในประโยคนี้นะคะคำว่าเปี่ยวชื่อจะทำหน้าที่เป็นคำนามซึ่งเราเนี่ยจะไม่สามารถใช้คำว่าเปี่ยวตาได้เพราะว่าเปี่ยวตาเนี่ยใช้เป็นแค่คำกริยาอย่างเดียวเท่านั้นเองค่ะตัวอย่างสุดท้ายนะคะ我可以用中文表达我的想法我可以用中文表达我的想法ในประโยคนี้นะคะก็จะมีความหมายว่าฉันเนี่ยสามารถแสดงความคิดของฉันเนี่ยออกมาเป็นภาษาจีนได้นั่นเองค่ะทีนี้นะคะเราก็มาทวนความแตกต่างระหว่างคำว่าเปี่ยวตาและเปี่ยวชื่อกันอีกรอบนะคะคำว่าเปี่ยวตาเนี่ยจะมีความหมายเหมือนกับคำว่าเปี่ยวชื่อเลยค่ะสามารถใช้สลับกันได้นะคะแต่สองคำนี้เนี่ยก็จะมีข้อแตกต่างนะคะก็คือคำว่าเปี่ยวตา จะทำหน้าที่เป็นกริยาเท่านั้นค่ะ และจะใช้ในความหมายเหมือนการแสดงออกทางด้านความรู้สึกที่เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้ค่ะ ส่วนคำว่าเปี่ยวชื่อก็จะแปลว่าการแสดงออกการโชว์ความรู้สึกนะคะ แต่ว่าเปี่ยวชื่อสามารถทำหน้าที่เป็นกริยาก็ได้ เป็นนามก็ได้เหมือนกันนั่นเองค่ะ แอนหวังว่าคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยคงจะเข้าใจวิธีการใช้คำว่าเปี่ยวตาและเปี่ยวชื่อแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะไปดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้เข้าใจวิธีการใช้สองคำนี้ให้มากขึ้นเนี่ย ก็เข้าไปดูและอ่านได้ใน Anne's Channel Blog นะคะ เดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะ สุดท้ายเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนแล้ว See you 见 Bye.